วันนี้มีลูกค้าส่งของมาให้จาก นครปฐม เรามาดูแกะดูด้วยกันว่ามันจะใช่ จะใช่ ตามตรงปกไหม ลองแกะดูว่า <coughs> จะใช่ ตามที่คุยกันไว้ไหม อืม ใช่อยู่ของแท้ เป็นนอนอสีน้ำผึ้ง ชิ้นนี้ ซื้อมาเกือบแสน เกือบแสน ถ้าเพื่อนๆมี เคยเห็นลักษณะแบบนี้ก็ค้นหาตามบ้านในบ้านดูนะครับ แล้วส่งมาให้เราดู นอสิบเอ็ดรอดอ ชิ้นนี้เป็นสีน้ำผึ้ง เนื้อสวยดี ฝาก ติดตามฝากกดแชร์แล้วติดตามกัน คลิปหน้านะครับ นอสิบเอ็ดรอดอ